ที่ไหนอยู่เพื่อนเ้อสบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเป็นสุขสุขคนจ้าสบายดีไว้สบายดีวันนี้คนจะซิลองจับต้นหนุ่มเองเด้อจับดีดีสองบือ,อจับเองตีหนุ่มพนุ่มมันจับขึ้นมาแลน,าน,นี้ไม่เท่าคนสิไปตลาดพี่น้องเลย น,น,น้องมายอมน้องเพื่อนกินนมอิ่มอีกเหมอนกอนีนเ่เดดเดดจับขึ้นไดรละอ,อยู่เพื่อนนะเพ่วลาน้อยด้วยสบายดีพี่น้องสบายดีทางรางกองพี่ไดใจพี่น้องเลยปล่อยเพื่อนกินนมอิ่มแล้วแล้วไม่เท่าสิไปตลาดป้ายู่ก็เวลาหน้อยก่อนนะแนนถวไปซื้อของกินเน,นะ,ะถือสองเบื้องไม่เแถวเอาซื้อสองเบื้องลูกให้เพื่อนจับจับอเอง ไว้อา้าวบจับไปซื้อสองเบื้องเร็วๆลูกอามีบรรดาป่าลุงเพึ่นถามมาว่าแม่น้องคิตีไปใสเป็นยังจังปล่อยให้อ่าแม่เฒ่าเรียงให้นะกะเคยตอบมาร้ายเทือตอบเลยเนาะแต่ว่าบางที่พึ่นอาจจะบบได้เบิ่งสุดคลิปที่่อาแม่นางไงตอบเนาะมือนีกระสิมาตอบอีกเป็นเทือทองเทือซ้ด้อพี่น้องเย้ย แต่แ<ม>ยา<อ>แม่น้องคิตตี้แม่น้องคิตตี้นี่บบไรอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกับเมื่ออยู่บ้านน้ำนางใหญ่กับเมื่ออยู่บ้านน้ำนางใหญ่แล้วก็อยู่อยู่เฮือนหันเป็นอ่าบอลฮับยิบเสือผาเด้อเพราะว่าแม่นางใหญ่ทรงแม่น้องคิตตี้ไปเฮียนการตัดยิบการยิบการแซวเนาะยิบเสือ เะจะ้าบาวเจ้าสาวบอยิบเสือสุดผาไม่ออกงานต่างๆเนาะแม่นองคิตี้สิเป็นคนออกแบบเป็นคนน่ยิบเครื่องเพราะว่าส่วงนี่เป็นส่วงที่เขาจะอ่ากำลังสิออกงานเนาะเป็นเดือนสองเดือนสองกัผพานไปแล้วเป็นเดือนสเดือนสีเดือนหกอ่าชาวลาวเฮากถือว่า การนุ่งการถือกแม่นุ่งสินไม้เสือไม้ออกงานออกงานนะ,ะต่างๆเนาะเขาวัดเขาว่าแม่นุ่งสินไม้เสือไม้แล้กอยู่เฮือนหันกะสีนิบนิบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สบายสบายในการแม่ของเพื่อนนิบเครื่องเนาะให้ม่ได้เท่าเลี่ยงอีกอย่างกัเป็นมือไม้แน่บบหูว่าเหลี่ยงูุเป็นจงังไงเนาะเพราะว่าอยููเต่กับนั่งไงเนาะ บ่มีผู้ใหญ่อยู่ให้คำแนะนำก็เลยว่าแม่เฒ่าก็เลยตัดสินใจเอาหลานมาเลี้ยงเองเนาะอ่าถ,าถา้า,า,ถ,าออถ้าเพื่อนเล้วเพื่อนเล้วซ่านอยู่ไกลๆกับอ่าแม่เฒ่าเนาะอยู่ไกลๆกับผู้เฒ่าเพื่อนแล้วก็จังสิให้เพื่อนคอยเอาลูกเมื่อเลี้ยงเนาะแต่ว่าสวงนี้คิดตี้น่อยนี่เมถาวเขอเลี้ยงก่อนเนาะลูกเนาะอสวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุงอ๋อตาตัค่ะเธอลูก เอางอสองเบื้องเร็วๆงอสองเบื้องเร็วๆอยู่นําเวลาหน่อยเนี่น้องเนื้อแถวไปตลาดเด้อแถาไปตลาดเด้อน้องกะไม่แถาสิไปตลาดเด้ออยู่นําเวลาหน่อยเด้อเจะจะย่าเอะเวลาหน่อยเนื้อป้าทากินนมกองเพื่อนจ้าฟ้าเอ้ยอยู่เฮินเด้อคนไปตลาดก่อนเด้อ เปตลาดก็ได้เปดตลาหดเหาสองเบืองหนูมีเหาสองเบืองเร็วนมนี่เหาสองเบืองเร็วโอเคเหาสองเบืองที่สี่หนูมีอ่โอเคเก่งหลายเด้อเก่งหลายเด้อเอาเอาออวยไปยังไงฮะอิ่มนะเอากินดีกินดีิกินดีดีหาสองเบืองเลยเอาเอาไม่วัววัยับไได้เนี่ยจับเร็วจับเร็ว โอเคอ่ะเรื่องี่อ่ะอันไห้นู้ยอันนน้ยอือหืออือหืออือหือกเ๊ะจะกุ๊เ๊ะวกุ๊ก๊ะ่าไปตลาดกันเด้ออ้าสบาดีพี่น้มสไปดีไปสบายดีไปลกโอ้โหเลยงข้างใส่้องข้างใส่อยสบายดีจ้า มานั่งสินเลยจ้<ช>ะเอ็ดนี่มาเต่ตลาดล้วก็พากันมานั่งปอ,อนข้าวที่ปีจอลูกบานลูกเมื่องมูขดน,นั่งกินข้าวน,นอนที่เขาแต่ว่าลูกคอยนี้นั่งกิน <laughs> ลูกเขากินอะไ้หลายลูกเขาเลยสองโบงเบือ่อมานั่นพี่น,อนปป้องมาเรียนทาซอแป้งมาลมเรื่องห้องคนละมีห,ห้องได้บ้างแบบพี่น้องมา เห็ดเทนเห็ดซานไห่มาย่อสอกง้อเช้านี่แหละแฟแปงว่าถามมือง่ามแต่เมนมือวัดทิมืออื่นก็มืออื่นนี่พี่น้องเลยอย่ามันบบท่านมันไว้ปวดเ้ากับผู้ันทีนะเซาสามเซสองผู้ามาส่งมาอย่าเป็นเดือนหนาเนาะเป็นเดือนหนาเป็นเดือนสี่เดือนสี่จังห้าไม่อีกเพราะว่าเดือนนี่แหละมันง่ามมืออืออ่นก็มืออ,อื่นนี่เอาเบื่อนั่น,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 น มีมัดได้พี่น้องมันคืนเองแล้วห้องกันสิว่างมีห้องเบอร์หนึ่งเบิร์บ้าเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดแต่เบอร์หนึ่งเ่ยยนบอดได้นอนแล้วห้องแอร์เป็ห้องแอร์กันแ้วแต่ว่านอนล้วแต่ผู้จะพ่าเบิร์ได้เอาใครสร้างนอนห้องแอร์เย็นๆนอนนี่แหละสิว่าเบอร์บาเบอแมนดอกอันเบอเพิ่นมาอันอนาไฮซีอๆนะสแปงมาอันะ งาเสาขึ้นหายแล้วกรับอันเห็ดโงเล็กมุ้งราคาหายจริๆล้เพื่อกะเมือจะจักมื่อถาวะโ่โคงเล็กกะโกงเล็กกะขันผู้เสื่อมล้งค่าหไงเนี่ยนันทิปไปทิปพูดได้ะอ้พอกรีสงมื้อล้งน่อยเดโอ้ยหนุเอ็นนั่นน่ะอ้ล้นาะอแก่มันดูกลๆ่จะมีของเบอร์เจ็ดนี้ ห้องเบอร์หัฮะเมนแล้วจะนอนกแต่ในหายนอนห้องแอร์กับห้องเบอรหนึ่งอะไรเนี่ขนาดจะคล้องยังบ่ได้นอนห้องแอร์เลยอันนี้ชุดบุตราจะเอาน้ำตัวไรชสมบุตรบากมันบ่อหอดอันหน้าหอดเดือนหอดดาวหอดเดือนหอดดาวแบบอยู่ทำติดสองติดสามติดแบบนี้นะก็มีแต่ไม่ใช่จ้ะว่าว่าเจ้าเป็นเครื่องเดือนใช่ เราก็ไล่ไปซิมาเมือมันจะมันจะง่ายเขาไม่เขาก็แบบแบบง่ายๆนี่อ่าหันซองแล้วก็แล้วอ่าหันซองแล้ว้าไฟก็ออกค่ะไฟไฟไฟตัวนี้เจ้าสีเจ้าสีใส่ไฟอยู่ในนี่พอรู้ว่าเจ้าสีใส่ไฟเพื่อนลังนั้นแบบนี้ตัวเชื่อมนี่มันต้องใส่ไฟแห้งถ้าใส่ไฟแห้งแล้วจะต้องไปไปต่ออยู่บอเสียที่ขัดนคอยพุ้งอืม มันชิลลัยนั่นได้เป็นซิติคัดเจ้าบันทีเราก็แล้วแต่เจ้าสิให้ัสคุยมาดี้ฮะเพราะว่ามันในบนซิติคัดน่ยมันไม่มีกงเตอร์เดี๋ยวมันไปร่วมอยู่กงเตอร์ใหญ่ขุนเบิร์ดเือกงเตอรบนมันบ่อยมากมันบ่อยขนาดขนาดเรามือนันเบาหน่ะยังมาโจทย์ยู่พีหลาเลี้ยหายล้ยแต่ว่าออถ้าราบินแห้งก็สิต่อมเจ้าเออแล้วเบาแล้วก็ส่ซิทิัสเ่ยมันจักแน้นเอาแล้วเนาะจักมันซิทิคัสเน่าไรเนาะอ่ะทางเขาเนย มีกงเตอร์ยังใสล้นาะยอ่แค่นีอันนี้มันก็มีกงเตอร์เด้ตัวนั้นมันเป็นไฟร่วมเดิมันเป็นไฟอลนใส่ในกงเตอร์ใหญ่อยู่ในกุกเสาพุ่นวาะเนี่ยเฮ้ยบางอนปมนะปมยังมาเกลียนอยู่ในกุกเสาพุ่นแต่ว่าฐาอยู่ในห้องนี่สิเป็นไฟห้องแท้เจ้าหามันชิท้องบ่เพราะว่ามันเป็นสายนั่นเด้สายหน่อยธรรมดามันคือสายใหญ่ตัวนั้นคือสายใหญ่เพราะว่ามันโตมาจากกุกเสาแล้วมาใส่ซิตริคัลนั่โหลดเดิเมืองนี้แหละบางทีบางทีต่อจากเจ้านี่แหละ นามก็จะเอานึ <forever> ่งก <hat> ้งเลยฮะน้มนามเนี่ยขอยอมเนี่ยนาเพราะว่ามันมันโบอันนั้นวันั้นเรื่องรับประบอกป้าเจ้าเข่านะมันแบบไหนแหละเข่าบ้เข่าแล้วคอยก็คอยก็ให้แม่นตะเมกได้โจทย์หได้ะหาสะอุ่นใหญ่ได้โจทย์นะเพราะว่าเขาจะว่า ขาเขาจดในช่วงที่เข้ามานี่เขาสีเสียส,สามเซนได้โปรตัวหัวเพื่อนเออได้โปรได้ยังดิแต่ว่าหลังจากที่เขาเช่าจดนี่แหละแหละเข้ามาเอาเองนะอยู่ในเวลาลานใต้ช่องหลานก็มีเลยบอกเออคือของข่อยเห็นอยู่ในวิลาของเขาใช้น้ำล้างหม,มูลานใต้บอกเออกระซัมซัมแต่ทางไงมหาแทงหนามซื้อแต่เฮือนข่อยเข่าไปอันนั้นค่ะอือหลานช่อง อันนี้สามแสนนึงเนาะอันนี้สามแสนกบกะให้อฉีกเข่าอยู่ร้องกับฉีเข่าเมียนแต่ก็จะฉีเจาะน้าก็จะฉีเจาะหน้าปลาปลากะสีเข่าก็น่าแบบบางทีได้ปลูกพักปลูกมีกะเสียบดำได้เอาหมดเอาแบบก็ได้บางทีน้ามันแห้งบางทีคือหน้าบางทีมันแห้งนี่จะยังต่อนะโอาน้ำแห้งน้าปลาปลาบ่อนก็จะจะกุญแจกันเลยพุงหน้าน้องมันนะจิ้วโกมเอา น้ำนองมาผัดขุ่นนะเอ้ามันแมันมันสิตปเกียวยังเฮาเหตุือเฮามเ่เพื่อนเป็นเพื่อนฮะเป็นเพื่อนนี่นะในช่วงเพื่อนนี่นะแต่ว่าน้ำพ่อ่ะเรอิเอาอะไรจุกเจื้อเอ้ยคิดดีเอาน้ำน้องน้ำยางกับจิตเปนลมกับน้ำบาวนี่แหละเนี่ยเราผัเลียงปลาอยู่ก็ได้ก็อะไรกบไม่ได้เอาของเมย์บุ๋มเมย์แค่ไันเอาน้ำเกลือแหละน้ำง่ายไม่ยังเยลูกเลย ดินอแม่พ um, ี <|ja|> uh, ่น um, et ้องเอ้ยมาทามืองินเมื huh. ่องห่องห่ะคว่าคาดวัดสิบห้ามือกัสมมุติว่าสามแสนกับแสนห้าแลวสมมติว่าไหลขาไฟสิบห้ามือมันจากเขาโอกยบไปคาว่าเดือนหนึ่งกับตามนั่นแหละสามแสนสามแสนเจ้านาะเดือนหนึ่งสามนเจ้ากับหันหันครึ่ง กินเนี่นนนยมาก็ขอลาไปก่อนได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ส่งข้อความสาวใจเลยได้ได้จ้า <c oughs> หมูเบ้าใส่ปลาถุงจะโอ,อนเพิ่นกัมาห่าร่มเรืองพี่น้องชุมน้งเพื่อนให้เพิ่นเนาะว่าให้มีห้องอยู่บ่คันว่าสีเซาเป็นเดือนมันกะส่งดอกบ๊อดเดือนดอกเพราะว่าข้าจะาย่อเซาแล้วก็เฮ็ดโค้งซื่อแม่นางใหญ่ก็เลยให้คำแนะนำเพิ่นวา่าให้เซาเป็น ครึ่งเดือนก่อนซ้านาะครึ่งเดือนม,มันกร็นกราคากสิพอลน,นั้นจะสามแสนซ่ามันกสิตกลงมาแสนไปเหลือเหลือครึ่งนะึงนะบอบอหอดเออบอหอดท่านจำเนาะหาซีลอยซีลอยกับเท่าน,นั้นแหละกัเนาะเท่านั้นแหละเนาะแม่เนาะละเ<ห>นาะไลฟ์โม<อ>เ<อ>ป็นจิจาร์ได้ทางนี้ลาขอลาไปก่อนจ้า